ไผ่ไหม โอ้ยเก็บช่วยกันเพียง
ขอบคุณครับ
เสื้อไผ่ก่อนหมดไง เก็บใส่เก็บใส่ลูกเก็บใส่เก็บช่วยกันหน่อยเอาเก็บช่วยกัน เก็บช่วยกัน เก็บช่วยกันอยากกินก็กินโลดเอ้า
พวงมาลัยอยู่ใส่แม่ว่าสิพาขายพ่อแม่ หาพ่อเห็นซ้ำ
เอาอยู่ในรถผู้ใดอะ
แม่นบ่แม่
แม่น
อยู่ในรถหุ้นใดวะ
โอ้ในรถหุ้นใดมาละจวง พวงมาลัยอยู่ในรถหุ้นใดเอามาติดมาไหวพ่อเร็ว
นี่รถพุ่มใดดอกมะลินะ
บุย
ชัดเลย
บุย
เอาน้อง
เจ้าเบิ้งลูกเจ้า
อ้าว พระบาท
โอ้
พระบาทโอเคพอ
พอดีเป๊ะเลย
โอ้
เบามากขอบคุณครับ
มาขึ้นมา30,000
เอาว่าพี่ดอกวะ ดีใจ30,000ไก่ไม่รอดเรา